ไปส่งหนูหน่อย หนูจะไปหาเพื่อน
ให้แฟนมารับสิลูก
โอ้ยหนูไม่มีแฟน
แล้วไปแท็กซี่ไหมล่ะเดี๋ยวพ่อเรียกให้
ก็รถเนี่ยมันเป็นรถใช้งานพ่อจะอะไรนักหนา แค่นี้ก็ห่วงหนูไปส่งแค่นี้ไม่ได้หรอ แล้วที่แม่ตายทุกวันเนี้ย ก็ว่าว่าพ่อนั่นแหละที่ทำให้แม่ตาย
คุณละ คุณละ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
คอลเซ็นเตอร์ขยันโทรจริงๆใช่ค่ะ อยู่ชั้นไหนคะ สิบสี่
พ่อเธอพ้นขีดอันตรายแล้วนะคุณแอม เนื่องจากคนไข้หยุดหายใจเป็นเวลานาน ทำให้เซลล์สมองในบางส่วนอาจตายได้ อ่า คนไข้อาจจะเป็นเจ้าชายนิทรารอปาฏิหาริย์เท่านั้นนะคะ หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแอมนะคะ ตอนแม่เธอประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อน พ่อเธอก็เสียใจอยู่หลายวันเลยนะคุณแอม เขาโทษเป็นความผิดของตัวเอง ที่ปล่อยให้เธอข้ามถนนไปอีกฝั่งเพื่อไปซื้อของโปรดให้ลูกสาว ระหว่างที่เธอข้ามถนนไปนั้น เกิดรถชน แล้วต่อมามาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
พ่อ พ่อหนูขอโทษ หนูขอโทษพ่อ เดี๋ยวรถพ่อเนี่ย เดี๋ยวหนูอ่ะจะเคลือบแก้วให้ใหม่เลยพ่อ ไม่สิ เดี๋ยวติดฟิล์มให้รอบคันเลยพ่อนะพ่อ พ่อฟื้นขึ้นมาเหอะ รถที่พ่อรักรออยู่นะ
ดีค่ะมารินีที่ปรึกษาด้านบริการค่ะขอเรียนสายคุณพรชัยค่ะ
ตอนนี้พ่อรับสายไม่ได้ นอนป่วยอยู่ค่ะ
รถฟอร์ดของคุณพรชัยถึงกำหนดเช็คระยะแล้วนะคะ
เลื่อนไปก่อนได้ไหมคะ
เลื่อนอีกเหรอคะเกรงว่าคุณพรชัยจะเลยกำหนดเช็คระยะนะคะ
พอดีว่าแอมขับรถไม่เป็นนะคะ พอจะมีวิธีช่วยให้รถของพ่อเข้าเช็คระยะได้ไหมคะ ให้หนูได้ทำอะไรเพื่อพ่อสักครั้ง
ทางเรามีบริการไปรับไปส่งเพื่อเช็คระยะอยู่ค่ะค่ะมีบริการเช็คระยะถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณแอมสะดวกแบบไหนคะ
ขอบริการไปรับไปส่งรถแล้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอม เอากุญแจมาคืนค่ะ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบพ่อ พ่อฟื้นแล้ว รู้เงี้ย เอารถไปเช็คระยะให้พ่อก่อนดีกว่า
บริการ สาม อย่างที่ทางศูนย์จะสวิตรถคุณ หนึ่ง เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภายใน หกสิบ นาที สอง มีรถใช้ระหว่างซ่อม สาม เรามีรถ mobile service หรือว่ารถบริการนอกสถานที่นะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไฟโชว์รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือว่ารถดับเนี่ยฮะเรามีบริการไปแก้ไขให้ลูกค้าเนี่ยถึงที่เลยนะค้าไม่สะดวกที่จะมา ขับรถเนี่ยเข้ามาในโชว์รูมนะครับ เรามีบริการนะ ขับรถรับส่งให้ลูกค้าเนี่ยถึงที่เลยนะ ไม่มีการคิดค่าบริการระยะทางเนี่ยเพิ่มเติมเลย